สักหน่อย
พี่ลุงทำอะไรหั่นอะไรคะ
ตำพริกแกงแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ค่ะ
โอเค
สไตล์อีสาน
มีอะไรพี่ลุงใส่อะไรคะ
ตะไคร้ข่าหน่อย
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ตำก่อนแล้วค่อยใส่หอมแดง
อ๋อ
พริกแห้ง
โอเคค่ะ
ค่ะขอตำก่อนนะคะ
จัดไปพี่ลุงตามกับพื้นเลยพี่ลุง
จ้า
เอาเลยตุ๊ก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 ไปเลย
แต่ไม่เอาหน้าคนตำนะ
อ๋อหน้าคนตำนั้นยิ่งแซ่บค่ะพี่ลุง
ช่วงนี้
<laughs> มันร้อนนะคะแม่ครัวเราก็ใส่ชุดนี้เลยนะคะสุดยอดแม่ครัวตำเข้าไปตำเข้าไป ต้มหน่อไม้ส้มนะคะที่นี่เราก็จะใช้หน่อไม้ที่มันเป็นอยู่ในถุงนะคะเพราะว่าหน่อไม้สดๆเราก็ไม่มีนะคะอันนี้เป็นหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะพี่เฟิร์นทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ สับไก่ค่ะต้มไก่ใส่หน่อไม้ดองให้มาดามกินค่ะ
โอเควันนี้จะแกงแบบแกงอีสานเนาะ
ใช่ค่ะ
แกงข้าวเอิ่นว่าแกงอย่างแกงหน่อไม้ส้มเนาะ
จ้ะ
โอเค พี่เฟิร์นสับขาไก่อยู่นะคะวันนี้ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันเนาะพี่เฟิร์นสาวสวยลำปางนะคะ สาวงามแห่งเมืองลำปางสับดีๆลูกอย่าสับมือนะคะ <laughs> อันนี้ไก่ที่เราสับไว้นะคะ แม่เฟิร์นของเราสับไว้ พี่ลุง
เก็บแล้วนะเอาไปทำไอ้นี่วันนี้จะแกงส้มหน่อไม้ดองเอ้ยแกงหน่อ โอ้โห แกงไก่
แกงหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มพี่ลุงโอ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้นั่นแหละคนมันพูดภาษาอีสานไม่ค่อยเก่งอะนะ
้ย
มันก็เลยหลง
เอาไหนบอกว่ารักคนอีสานไงต้องพี่ต้องพูดภาษาอีสานให้รู้เรื่องแล้วพี่ลุงถ้าจะไปอยู่อุบลกับหนู
โอ้ยพี่รู้เรื่องหมดแต่ว่าเวลาพูดก็ติดขัดหน่อย
เออไม่ใช่ติดขาดอย่างเดียวค่ะติดอ่างด้วย
สวยงามค่ะ
เอองามเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บข้างล่างต่อ
ไปเก็บข้างล่างต่ออุ้ยพี่ลุงดูสิ
อันนี้เตือนหมดแล้วค่ะ
ฟินเนาะฟินมาก
มาเก็บกันต่อนะคะชั้นสอง
เอาเก็บพี่ลุง มีทุกซอกทุกมุมนะคะมุมบ้านนี้พี่ลุงนะคะพี่ลุงจัดเต็มที่เลยค่ะ
ก่อนที่มันจะออกดอกเก็บกินก่อน
ใช่ไหม งามเนาะพี่ลุงเนาะ
ฟินฟิน
ยิ่งเด็ดยิ่งออกไหม
ยิ่งเด็ดยิ่งแตก นี่แหละใบแมงลัก
เนาะ หนูปลูกไม่ขึ้นเลยนะพี่ลุงปลูกขึ้น
เดี๋ยวงวด น่าจะเป็นกะเพรานี่ยอดมันเล็กอยู่
แม่เฟิร์นทำอะไรลูกเก็บใบแมงลักค่ะคุณนะพี่น้องใบแมงลัก ใบผักอีตูโอ้ยแห่งเด็ดแห่งงามพี่น้องลายอีหลีค่ะพวกน่ะ เก็บได้เป็นตะกร้าตะกร้าเลยเนาะพวกน่ะ
นี่นะคะ เยอะมาก
พวกน่ะ สิไปแกงหน่อไม้ส้มพี่น้องมื้อนี้พวกน่ะเยอะมากเลยค่ะ ไปพี่เฟิร์นเข้าไปจวดผักสวนครัวเฮาก็ยังหลายคือเก่าพี่น้องจ้า เออเห็นหมอจักหน่อยก็สิได้พัดแล้วนี่ เห็นบ่คะผักบุ้งเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็สิได้พัดแล้ว นี่ล่ะค่ะชีวิตอยู่ต่างแดนเนาะมันบ่มีก็ต้องปลูกกินเองพี่น้องเฮ็ดแนวใดได้ พื้นที่ไม่เยอะแต่เราปลูกได้นะคะเพราะที่นี่อยู่ร้านอาหารนะคะ อยู่ร้านที่มาดามแจ๋วทำงานกันนะคะ มาให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ผักสวนครัวเฮา
แกงต้มยำใช่ไหมอันนี้ไม่ใส่เผ็ดมากนะ เป็นน้ำสต๊อกพอ
คั่วจนหอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปใช่ไหมพี่ลุง ตอนนี้ปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ
ปลาร้า
น้ำปลาร้าที่ต้มแล้วนะคะ เพราะเราอยู่ต่างประเทศเนาะ
ใส่รสดีจะได้นัว
เราอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องซื้อเป็นขวดๆใช้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีเนาะ
เดี๋ยวนี้เมืองไทยเขาก็ใช้อย่างนี้นะ
เหรอ
เขาไม่ใช้ปลาร้าเป็นตัวเลย
ไม่ใช้ปลาร้าดองแล้วเหรอ
ใช้ปลาร้าที่เขาต้มสุกแล้ว
อ๋อที่บ้านหนูยังใช้อยู่
ผงนัว สักหน่อย
อ๋อผงนัวนิดนึงนะคะ
เราไม่เอาไปใช้
พี่ลุงเขาไม่ค่อยใส่นะคะเขาใช้ฝีมือล้วนๆ
ทีนี้เราก็รอลุ้นให้ไก่มันสุก
น่ากินมาก
ตบท้าย
อ้าว
อันนี้ไก่ก็เริ่มสุกนะคะเราก็ใส่นางเอกของเราหน่อไม้ดอง ได้เยอะอยู่นะเนี่ย แล้วเราก็ตบท้ายด้วย นางเอกคนที่สองใบแมงลัก
ใบแมงลักนะคะเพื่อนๆใส่เยอะๆเลยมันจะได้หอมๆเนาะพี่ลุงเนาะ ใบแมงลักปลูกเองนะคะฝีมือแม่รุ่งอรุณนะคะวันนี้ ปาด หอมแต่พี่ลุงหนูหิวข้าว หนูหิวข้าว
ยังหิวใช่
เนาะ
เฟิร์นเอ้ย จี ต้นหอม
ต้นหอมใส่ในแป้งน้อยเนาะพี่น้องเนาะตัดความเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ พะนาใบ ผักอีตูใส่เข้าไปหลายๆมันจะสิแซ่บเนาะ โอ้ยหอมแท้พี่ลุงหนูหิวข้าวปะ กินห่อตักข้าวมาเฟิร์น
เดี๋ยวกินได้แล้วเนี่ย เมื่อกี้พี่ชิมแล้วพี่ขอเพิ่มปลาร้าสักหน่อยค่ะ
เพิ่มปลาร้าอีกนิดนึงใช่ไหม
จ้ะขาดนัวสักหน่อย
เพิ่มป่ะค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ข้อยหิวข้าวมาเด้อผู้ใดสิมาจวดนำข่อยก็มา
สักช้อนค่ะ อันนี้โอเคเลย
โอ้โห
เนี่ยถ้าปิดไฟกินได้ค่ะ
ตักมาใส่ถ้วยมาแซ่บๆด้วยเนี่ย
นี่นะคะพี่น้อง เพื่อนๆน่ากินมาก ใบแมงลักนัวๆหน่อไม้ โอ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ
ไปตามมากินข้าวกันพี่น้องไปแต่แซ่บๆพี่น้องเบิ่ง กองข้าวน้อยค่ะแม่ก็มีมานำเด้อค่ะเด้อข้าวเหนียวเนาะกินมันจะสิเข้ากันแกงหน่อไม้มาค่ะ จะจวดนำกันพี่น้องจ๋า แซ่บๆค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อใบแมงลักก็หลาย ผักอีตูบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ข้าวน้อยค่ะแม่ก็มานำค่ะ จัดไปค่ะจะจวดนี่ บรรยากาศอยู่ร้านอาหารเฮาเนาะค่ะเนาะ